สวัสดีครับ ช่อง YouTube ลองเป็นเกษตรกรครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกๆยอดวิวครับ ทุกยอดวิว ทุกยอดติดตามนะครับ ที่เพิ่มขึ้น เป็นกำลังใจให้ช่องเราครับ มื้อนี้นะครับ มาเบิ่งตู้ฟักไข่ครับ ตู้ฟักไข่ตอนนี้สิมีชนิดใดแหน่ เดี๋ยวสิแนะนำให้ฟังครับ ชั้นเทิงนี่กำลังฟักไก่ไข่นะครับ สิมีบาพิมัสล็อก แล้วก็ไลท์ชัดเช็คนะครับ ส่วนชั้นล่างนี่นะครับสิมีเป็ดเทศครับ เป็ดเทศที่เลี้ยงเองอยู่หลังบ้าน แล้วก็มีไข่เป็ดอี้เหลียงนำครับ ส่วนชั้นล่างนี่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆครับ ชั้นล่างนี่สิเป็นเป็ดอี้เหลียงครับ เป็ดอี้เหลียง ฟักวันแรกจนถึงวันนี้ก็27มื้อครับ 27มื้อก็ออกมาเป็นโตให้เห็นแล้วครับ ออกใหม่ๆครับ ขนยังเปียกอยู่ครับ นี่นะครับ ถ่ายให้เบิ่ง ข้างในก็มีครับ หน้าตาน่ารักครับ ก็สิให้เขาอยู่ในตู้นี้อีก 2-3 มื้อครับ จั่งสิเอาขึ้นไปชั้นอนุบาลครับ มาถ่ายความน่ารักให้พี่น้องช่องลองเป็นเกษตรกรได้รับชมครับ เป็นเป็ดน้อย ถ้าเขาขนฟูนี่แฮ่งสิน่ารักครับ ตู้ฟักไข่ก็สิประมาณนี้ครับ ตู้สิทำงานอัตโนมัตินะครับ ขับไข่อัตโนมัติ แล้วก็สิมีทำความชื้น เป็นหัวพ่นหมอกนะครับ ข้างในก็สิมีฮีตเตอร์ แล้วก็เซ็นเซอร์สิอยู่ฝั่งพี้ครับ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ เซ็นเซอร์วัดความชื้น นะครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกยอดวิวครับ มื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ